ผีกับเรามันต่างกันตรงไหน ผีมีขันธ์ห้าเราก็มีขันธ์ห้านะ ขันธ์เราแข็งแรงกว่าอีก นะผีชกเรากับเราชกผีนะนะ ไม่ต้องกลัวมัน มันถูกตัวเราไม่ได้ นะตัวมันไม่มีมันไม่มีธาตุดินน้ำไฟลม รูปของเขาเกิดจากจิต สร้างขึ้นมา งั้นเป็นรูปละเอียด สู้เราไม่ได้หรอกเรามีรูปหยาบ ผีมีเวทนาเราก็มีผีมีรูปเราก็มีรูปรูปเราแข็งแรงกว่าผีมีเวทนาเราก็มีเวทนา ผีมีสัญญาเราก็มีผีมีสังขารเราก็มีนะความปรุงดีปรุงชั่วเราก็ชั่วได้ไม่แพ้ผี เออเราก็เก่งเหมือนกันนะ เราก็มีจิต นะเราก็มีจิตผีก็มีจิต มันเสมอกันนะ ไม่ต้องกลัวมันหรอก ถ้ากลัวหนูต้องกลัวธรรมะที่ทำให้เป็นผี อย่าไปกลัวตัวผี ธรรมะที่ทำให้เป็นผีก็คือความไม่มีศีลธรรมนั่นเอง ทำให้ต้องเกิดเป็นสภาวะแบบนั้น ถ้ามีศีลมีธรรมไม่ได้เป็นอย่างนั้น งั้นถ้าเราจะกลัวเนี่ยให้กลัวสภาวะธรรมที่ทำให้เป็นผี กลัวสิ่งที่ทำให้เราต้องเป็นผี อย่าไปกลัวตัวผีตัวผีน่าสงสาร เนี่ยหนูคิดอย่างนี้นะผีมันน่าสงสารคิดอย่างนี้นะมันจะไม่กลัว รู้ไหมหลวงพ่อเลิกกลัวผีเพราะอะไร เพราะหลวงพ่ออายหมา มีวันหนึ่งไป อยู่วัด อาจารย์ท่านให้ไปอยู่หน้าทางเข้าป่าช้า กุฏิ กุฏิพระนะให้หลวงพ่อไปอยู่ เป็นทางเข้าป่าช้า ให้เราเป็นคนกลัวผีแย่ๆให้เราอยู่ใกล้ป่าช้า กลางคืนได้ยินเสียงเดินเสียงเหยียบใบไม้ เข้าไปในป่าช้า เอ๊ะแปลกไหม แทนที่ผีจะออกจากป่าช้านะผีเข้าป่าช้ากลางคืน แล้วไปเดี๋ยวได้ยินเสียงย่ำออกมานะ แล้วได้ยินเสียงผีกัดฟันกรอดกรอดกรอด กลัวมากเลย กลัวจนทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว คว้าไฟฉายได้นะลงมาส่อง อ๋อหมาน่ะ หมามันเข้าไปในป่าช้า ไปเอาเครื่องเส้นมากินพวกกระดูกเขามีไก่มีอะไรเงี้ยนะไปคาบออกมา เคี้ยวกระดูกมันกรอบๆนะนึกว่าผีมันมากัดฟัน กัดกระดูก หมามันไม่กลัวผีเว้ยมันเข้าไปเอาของกินได้นะ <laughs> เราก็ต้องไม่กลัวบ้างไม่งั้นเราอายหมา